พี่ปิมคะ พี่ปิมรู้ไหม ตั้งแต่ที่หนูรู้ว่าหนูสอบติดคณะพยาบาลศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนก ที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่
อืม
หนูรู้สึกเครียดและเป็นกังวลมากเลยค่ะ กลัวว่าจะปรับตัวไม่ได้ แต่พอวันแรกที่หนูมาถึงนะคะ หนูได้การต้อนรับอย่างอบอุ่นจากพี่ๆ พี่ๆช่วยขนของขึ้นหอพัก และอธิบายกฎระเบียบต่างๆ หนูรู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ ในการเรียนชั้นปีที่หนึ่ง หนูต้องปรับตัวเอามากเลยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นการเรียนภาคทฤษฎีค่ะ
อืม อืม ใช่ค่ะก็คือชั้นปีที่หนึ่งของเราเนาะก็ส่วนมากเนี่ยก็จะมีการปรับตัวเป็นส่วนมากเลยแล้วก็การเรียนของเรานะก็จะเป็นในเรื่องของภาคทฤษฎีเป็นส่วนใหญ่ซึ่งวิชาส่วนใหญ่ของเราแล้วเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของวิชาพื้นฐานทั่วไปอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีวิชาหลักๆก็คือมีวิชากายวิภาคศาสตร์แล้วก็พยาธิสภาพที่จะเกี่ยวกับการศึกษาทางด้านร่างกายของเราเนี่ยค่ะซึ่งสองวิชาเนี้จะเป็นวิชาที่เราเรียนหนักกันมากๆเพราะว่ามันจะเป็นวิชาพื้นฐานที่เราจะนำไปต่อยอดในชั้นปีต่อๆไปได้ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเราก็จะไม่ได้เรียนอย่างเดียวเนาะชั้นปีที่หนึ่งเนาะก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของอ่านักศึกษาที่เข้ามาเรียนในคณะของเราใหม่นะคะก็จะมีกิจกรรมต่างๆเลยเยอะแยะไปหมดนะคะแล้วก็หลักๆแล้วเนี่ยมันจะมีกิจกรรมนึงที่เป็นกิจกรรมที่เราเรียกว่าครอบครัวเสมือนอันนี้จะเป็นกิจกรรมที่จะมีทั้งอาอาจารย์รุ่นพี่รุ่นน้องแล้วก็ตัวเราเองกับเพื่อนๆเนี่ยอยู่ในครอบครัวหนึ่งครอบครัวที่เป็นครอบครัวเสมือนซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาหรือว่าเราอยากจะปรึกษาใครอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะปรึกษากับครอบครัวเสมือนของเราได้อืม และในปีหนึ่งของเราเนี่ยก็ยังมีกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมสำคัญมากๆสำหรับน้องปีหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของการพิธีรับตะเกียงซึ่งพิธีรับตะเกียงเนี่ยก็จะเป็นพิธีที่สำคัญแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ เป็นพิธีที่แสดงให้เห็นว่าเราจะเป็นสัญลักษณ์แล้วก็คำมั่นสัญญาในการเป็นพยาบาลที่ดีต่อไปในอนาคตด้วย
ใช่ค่ะ พูดถึงพิธีนี้แล้วหนูขนลุกมากเลยค่ะ พิธีรับตะเกียงในเทงเกียวเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นพิธีที่สวยงามมากเลยค่ะ
อือฮึ ใช่ใช่เออพี่จำได้ว่าน้องหมูหวานเรียนอยู่ชั้นปีที่สองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ปีสองตอนนี้พวกหนูก็เรียนทั้งภาคปฏิบัติและก็ทฤษฎีค่ะ แต่จะเป็นการพยาบาลเบื้องต้นทั้งหมดค่ะ
อืม ค่ะก็ใน การเรียนชั้นปีที่สองนะคะก็จะมีในเรื่องของภาคทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติในควบคู่กันไปเนาะแต่ว่าจะเริ่มมีการเรียนภาคปฏิบัติมากขึ้นนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะมีการฝึกการสอนหรือว่าการเรียนเนี่ยในห้องปฏิบัติการทางการพยาบาลเนาะอันนี้เนี่ยน้องหมูหวานเคยเข้าไปดูหรือยัง
หนูยังไม่เคยเข้าไปแบบจริงๆจังๆเลยค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่าห้องปฏิบัติการทางการพยาบาลของเราเนี่ยเป็นยังไงเนาะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกัน
พี่พิมคะชุดฟ้าขาวที่พี่ใส่จะได้ใส่ในชั้นปีไหนคะ
ชุดนี้เหรอคะก็จะได้ใส่ตั้งแต่ชั้นปีที่สองเลยเพราะว่าจะได้รับพร้อมกับพิธีรับหมวกแถบหมวกแล้วก็เข็มชั้นปีในพิธีไหว้ครูซึ่งจะมีความศักดิ์สิทธิ์ค่ะแล้วก็เป็นสิ่งเตือนใจให้นักศึกษาเนี่ยมีความพร้อมที่จะขึ้นฝึกปฏิบัติบนหอผู้ป่วยจริงค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็นี่ก็คือห้องปฏิบัติการทางการพยาบาลของเราที่นักศึกษาของเราเนี่ยจะใช้ฝึกทักษะทางการพยาบาลนั่นเองค่ะ ซึ่งห้องปฏิบัติการทางการพยาบาลของเราเนาะก็ในแต่ละวิทยาลัยเนี่ยสังกัดสถาบันพระบรมราชชนกของของเรานะคะก็จะมีความแตกต่างในแต่ละพื้นที่แล้วก็ ในแต่ละสถาบันเนาะซึ่งส่วนมากแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการฝึกทักษะในการหัตถการทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีในเรื่องของหุ่นจำลองที่เสมือนจริงให้นักศึกษาได้ฝึกทักษะกันอีกด้วยค่ะ นอกจากห้องปฏิบัติการทางการพยาบาลของเราเนี่ยจะมีห้องที่ไว้ฝึกหัตถการพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นฉีดยาหรือว่าทำแผลแล้วเรายังจะมีห้องที่มีหุ่นจำลองเสมือนจริงแล้วก็สถานการณ์จำลองที่ไว้ใช้ให้นักศึกษาได้ฝึกกันอีกด้วยนะคะ แล้วก็ห้องนี้นะคะก็จะมีทั้งหุ่นจำลองนะคะที่จะเป็นหุ่นจำลองเสมือนจริงเหมือนผู้ป่วยจริงๆที่มีชีวิตเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในการ เข้ามา ฝึกปฏิบัติในห้องนี้เนี่ยก็จะมีในเรื่องของสถานการณ์จำลองที่จะให้นักศึกษาเนี่ยได้มีการแก้ไขปัญหาให้การพยาบาลผู้ป่วยเพื่อฝึกทักษะให้ชำนาญก่อนที่จะขึ้นฝึกปฏิบัติจริงบนหอผู้ป่วยจริงนั่นเองค่ะอยากจะลองไหมอยากจะลองไหม อันนี้เราก็จะฟังท้องแม่เนาะก็คือเราจะฟังเสียงหัวใจ น้องที่อยู่ในท้องแม่นั่นเอง ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
ได้ยินเนาะโอเค
พี่ฟิล์มคะแล้วชั้นปีที่สามปีที่สี่ล่ะคะต้องเตรียมตัวอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อ๋อในชั้นปีที่สามกับปีที่สี่ใช่ไหมเราก็จะมีในเรื่องของการเรียนทฤษฎีเนี่ยจะน้อยลงแต่ว่าเราจะมีการฝึกปฏิบัติที่เพิ่มมากขึ้นเนาะเพราะว่าแน่นอนการเตรียมตัวก็ต้องมีทั้งเตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจเนาะเพราะว่าชั้นปีที่สามกับสี่เนี่ยเราจะมีการฝึกปฏิบัติที่หนักแล้วมีความยากแล้วก็ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็การพยาบาลเนี่ยเราก็จะมีการพยาบาลเช่นการพยาบาลการปฏิบัติการพยาบาลเด็กและก็วัยรุ่นนะคะการปฏิบัติการพยาบาลการผู้ใหญ่เนาะผู้สูงอายุอย่างเงี้ยค่ะมารดาทารกแล้วก็การผดุงครรภ์อย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นการปฏิบัติเนาะขึ้นวอร์ดไปฝึกกับผู้ป่วยจริงๆเลยนะคะค่ะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังจะมีวิชาการปฏิบัติทางการพยาบาลอีกหนึ่งอันที่จะสำคัญและก็ได้ลงพื้นที่จริงๆก็คือการปฏิบัติทางการพยาบาลวิชาชุมชนเนาะหรือเรียกว่าการปฏิบัติการพยาบาลชุมชนนั่นเองนะคะซึ่งในการปฏิบัติในวิชานี้นะเราจะได้ลงพื้นที่ในพื้นที่ชุมชนจริงๆนักศึกษาจะได้ไปสัมผัสนะคะได้เรียนรู้วิถีชีวิตหรือว่าการพยาบาลในชุมชนจริงๆซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิชาเนี้ยจะมีการการเรียนการสอนยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
วิชาการพยาบาลชุมชน จะเป็นวิชาที่เน้นในเรื่องของการป้องกันโรค การเสริมสร้าง และการฟื้นฟูสุขภาพของประชาชน คนในชุมชนนั้นๆ เพื่อให้เกิดความตระหนัก และมีพฤติกรรมที่เหมาะสม ป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นจากโรคนั้นๆครับ จุดเด่นของวิชานี้คงจะเป็นในเรื่องของนักศึกษาได้พักค้างภายในชุมชนนั้นๆ เพื่อเรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีวิถีชีวิตที่มีผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ ดังนั้นชุมชนจึงเปรียบเสมือนห้องเรียนมีชีวิต เป็นห้องเรียนที่กว้างใหญ่ และเป็นห้องเรียนที่มีเรื่องราวมากมายให้นักศึกษาได้เรียนรู้ครับ นอกจากนี้ที่สำคัญเลย นักศึกษายังจะได้ฝึกในเรื่องของพยาบาล การพยาบาล อนามัยโรงเรียน อาชีวอนามัย และการออกเยี่ยมบ้านของผู้ป่วย เพื่อให้การพยาบาลนั้นเหมาะสมถูกต้องตามบริบทของชุมชนนั้นๆครับ
หัวใจสำคัญของการพยาบาลชุมชนก็คือการเข้าถึงผู้รับบริการ จะเข้าถึงได้อย่างไรก็คือเราต้องทราบถึงบริบทของผู้รับบริการและครอบครัวและก็ชุมชน เพราะว่าถ้าเกิดเราเข้าถึงบริบทปุ๊บจะทำให้เราให้การพยาบาลได้ตรงตามความต้องการของเคส และก็ครอบครัวใช่ไหมครับ ถ้าเราให้การพยาบาลตรงตามบริบทปุ๊บเขาก็จะให้ความร่วมมือและกิจกรรมการพยาบาลนะครับ ก็จะส่งผลในระยะยาวและก็อย่างยั่งยืน
อ๋อแล้วนอกจากนี้นะในชั้นปีที่สี่ของเราเนาะนอกจากเราจะสอบในภาคทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติแล้วเรายังจะมีสอบอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นการสอบนะคะวัดความรู้ของสภาการพยาบาลของเราซึ่งนักศึกษาพยาบาลเนี่ยจากสถาบันทั่วประเทศจะได้สอบในข้อสอบชุดเดียวกันเพื่อที่จะขอขึ้นทะเบียนในการรับใบประกอบวิชาชีพในการพยาบาลและการผดุงครรภ์ของเราอีกด้วยและอีกอย่างหนึ่งก็เพื่อที่เราเนี่ยจะได้สามารถดูแลหรือว่าให้ให้บริการกับผู้รับบริการของเราได้อย่างปลอดภัยและก็ถูกต้องตามกฎหมายและเท่ากับว่าเราเนี่ยพร้อมที่จะเป็นฟันเฟืองตัวหนึ่งในการช่วยพัฒนาระบบสุขภาพของไทยอีกด้วยค่ะอืม
อืมค่ะ
อ่าพี่ขอถามหมอหวานได้ไหมว่าทำไมหมอหวานถึงสนใจอยากจะเรียนในสาขาคณะพยาบาลนะคะ
อ๋ออย่างแรกหนูก็ต้องขอแนะนำก่อนนะคะว่าหนูเป็นคนชาติพันธุ์ค่ะพื้นที่ที่หนูอาศัยอยู่ค่อนข้างขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ค่ะยามคนในครอบครัวหรือคนในชุมชนเจ็บป่วยก็ไม่สามารถเข้าถึงระบบสุขภาพได้อย่างนี้ค่ะหนูจึงมีแรงบันดาลใจที่อยากจะเรียนพยาบาลศาสตร์เพื่อจะกลับไปพัฒนาระบบสุขภาพที่ชุมชนค่ะ และอีกอย่างหนึ่งหนูโชคดีมากเลยนะคะที่หนูได้ทุนจากโครงการพระเมตตาสมเด็จย่าได้มีโอกาสมาศึกษาที่สถาบันพระบรมราชชนก ที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีเชียงใหม่ซึ่งตรงกับความตั้งใจของหนูที่ว่าสร้างคนจากชุมชนเพื่อพัฒนาระบบสุขภาพชุมชนค่ะแล้วพี่พิมพ์นะคะทำไมถึงอยากเรียนพยาบาลคะ
อ๋อสำหรับพี่เหรอคะก็จริงๆเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าพี่เนี่ยมีความสนใจตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยสนใจในเรื่องของการบริการทางด้านสุขภาพอยู่แล้วนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราคิดว่าเราจะสามารถนำความรู้มาดูแลคนในครอบครัวของเราได้แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นได้จึงทำให้เรามีแรงบันดาลใจที่อยากจะเข้ามาเรียนหรือว่าศึกษาในคณะพยาบาลค่ะก็เลยเลือกเรียนที่นี่
อยากเรียนพยาบาลคณะพยาบาลศาสตร์สถาบันพระบรมราชชนกต้องทำยังไงบ้างคะ
ค่ะถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียน คณะพยาบาลศาสตร์สังกัดสถาบันพระบรมราชชนกของเรานะคะก็สามารถรับสมัครได้หลายช่องทางค่ะ ช่องทางแรกของเรานะคะก็คือได้มาจากการทุนการศึกษาหรือว่าทุนเนี้ยก็จะเป็นทุนสนับสนุนให้เปล่าอย่างเช่นทุนหนึ่งก็จะเป็นทุนโครงการมูลนิธิสมเด็จย่านะคะแล้วก็ทุนที่สองก็คือทุนโครงการพระเมตตาสมเด็จย่า ทุนต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของทุนเสมาพัฒนาชีวิตค่ะและก็จะเป็นทุนโครงการผลิตพยาบาลเพื่อพัฒนาประชาชนในจังหวัดชายแดนเนาะ ขอตามรอยสมเด็จย่าค่ะอันนี้ก็จะเป็นทุนคร่าวๆหลักๆซึ่งทุนเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงเลยนะคะที่ เปิดโอกาสให้น้องๆนักศึกษาพยาบาลเนี่ยได้เข้ามาเรียนพยาบาลและถ้าจบไปแล้วเนี่ยเราก็จะเป็นพยาบาลที่ดีในอนาคตด้วยค่ะและนอกจากนี้เนี่ยเรายังจะสามารถนะคะ รับสมัครได้ทั้งทางรับตรงอิสระแล้วก็ Admission ซึ่งอันเนี้ยจะต้องติดตามความเคลื่อนไหวได้ในช่องทางการติดต่อของ เว็บไซต์นะคะของสถาบันพระบรมราชชนกของเรานั่นเองค่ะก็อาจจะเป็นทาง Facebook หรือว่าใน เว็บไซต์ในออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้พี่มีอะไรอยากฝากถึงน้องๆที่อยากมาเรียนพยาบาลกับเราบ้างคะ
ก็สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากน้องๆที่จะเข้ามาเรียนคณะพยาบาลของเรานะคะก็คืออยากจะบอกว่าถ้าน้องๆเนี่ยมีความฝันก็อยากจะให้ฝันให้ไกลแล้วก็ไปให้ถึงแม้ว่าเราจะเจออุปสรรคอะไรนะคะแล้วก็อย่าท้อนะคะจงทำฝันนั้นให้เป็นจริงค่ะ
อันพวกเรา เรานักเรียนพยาบาล ปณิธานอนุกูลเพิ่มพูนผล เรียนวิชากรุณาช่วยปวงชน ผู้เจ็บไข้ได้พ้น